วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปที่ RIA Lab หรือ Well Being Clinic กันนะครับ จากถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองชลบุรีครับ สังเกตซ้ายมือจะมีซอยบ้านสวนสุขุมวิท 17 นะครับ ด้านหน้าจะมีป้ายบอก RIA Lab ศูนย์วิเคราะห์ทางการแพทย์ Well Being Clinic ก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยครับ
เพียง 200 เมตรนะครับจากถนนสุขุมวิทก็จะพบกับอาคารของ RIA Lab หรือ Well Being Clinic อยู่ขวามือนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาตรวจสุขภาพทั่วไปนะครับก็สามารถจอดรถได้ด้านซ้ายและเข้าสู่ตัวอาคารด้านหน้าได้อย่างสะดวกสบายครับ แต่สำหรับลูกค้าที่เข้ามาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ครับต้องเข้ามาจอดรถในอีกด้านหนึ่งของตัวอาคารครับที่มีป้ายบอกเอาไว้เป็นจุดพักคอยสัญลักษณ์ตัว A นั่นเองครับ และลูกค้าที่เข้าพื้นที่สัญลักษณ์ตัว A จุดพักคอยนะครับเป็นลูกค้าที่ผ่านการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ และให้สังเกตป้ายอักษรตัว B นะครับเป็นจุดบริการตรวจเพื่อเข้าคิวรับการตรวจต่อไปครับ กรณีลูกค้าที่เดินทางมาทางด้านหน้าตัวอาคารนะครับก็ให้มองป้ายสัญลักษณ์อักษรตัว B นะครับเป็นจุดบริการตรวจขอให้ท่านเข้าคิวตามลำดับที่ลงทะเบียนเอาไว้ด้วยนะครับหลังจากนั้นให้มองที่ป้ายสัญลักษณ์ตัว C จุดตรวจ swab นะครับเป็นห้องความดันลบเพื่อเข้ารับการตรวจหาเชื้อต่อไปครับ